วิวทิวทัศน์ท่ามกลางเมฆหมอกบนขุนเขาป่าทึบ อากาศบริสุทธิ์เร้ารันจวนใจผู้คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังผ่อนคลายมาตรการเข้มจำกัดการเดินทางตั้งแต่ 13 กรกฎาคมเป็นต้นมาห้องพักตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนั้นก็ถูกผู้คนจองเต็มไปจนถึงวันที่ 23 กรกฎาคมภายใน 10 นาที ทั้งอุทยานป่าไม้เถิงจี้และอาลีซันต้องรับโทรศัพท์จองวันละกว่า 50 สายทีเดียว คุณหลี่ติ้งจงรองผู้อำนวยการกองบริหารป่าไม้แจอี้บอกว่าผ่อนคลายลงบ้างเราก็จะจำกัดจำนวนไม่เกิน 3,000 คน เมื่อมีจำนวนเกิน 2,000 คนเนี่ยก็จะมีการส่งข้อความ SMS เตือนให้ผู้คนระมัดระวัง ส่วนแหล่งท่องเที่ยวไปทางใต้คือเสี่ยวหลิวฉิวหรือโอกินาวาน้อยก็เตรียมรับนักท่องเที่ยวเป็นการใหญ่เหมือนกัน ต้องมีการปรับเที่ยวเดินเรือบ้าง เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว แต่ก็ยังต้องมีมาตรการป้องกันโควิดที่ไม่อาจขาดได้ เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการระบาดในระลอกใหม่ กฤษณัย สารพาสรายงาน